สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราก็จะมาทำนายดวง ในเรื่องของการงานการเงินโชคลาภสุขภาพ ให้กับคนที่เกิดในวันอาทิตย์นะ ประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ วันนี้ก็เป็นคลิปของคนที่เกิดในวันอาทิตย์นะคะ ดาวอาทิตย์โคจรอยู่ภพกดุมภะนะคะ ฉะนั้นก็จะมีในเรื่องของความโดดเด่นในเรื่องของการเงิน การหารายได้นะคะ รายได้ประจำนะคะ ที่เป็นกอบเป็นกำเนาะ เรามาดูพลังงานของคนที่เกิดในวันอาทิตย์กันบ้างนะคะ ณ ตอนนี้มีพลังงานนะในรูปแบบใด พลังงานของคนที่เกิดในวันอาทิตย์ ประจำเดือนมิถุนายนนะคะ ได้ไพ่ห้าคทา ได้ไพ่ The Magician ได้ไพ่ The Empress ได้ไพ่ สี่เหรียญนะคะ แล้วก็ได้ไพ่ The Sun นะ พลังงานของคนที่เกิดในวันอาทิตย์นะคะ อาจจะมีพลังงานของความที่มีความคิด มีความอ่าน มีทัศนคติ หรือว่าอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับในเรื่องของการงาน กับบุคคลรอบข้าง หรือว่าสังคมรอบข้าง แต่ว่าพลังงานของคนที่เกิดในวันอาทิตย์นะ มีพลังงานของ The Magician อยู่ เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถนะ มีสติปัญญา มีไหวพริบปฏิภาณนะ มีในเรื่องของคำพูดคำจาการต่อรอง การเจรจา นะ สื่อสารนะ ที่เหมือนกับว่าสามารถที่จะพูดจาตกลงไกล่เกลี่ยนะ ปัญหาต่างๆได้เป็นอย่างดี แล้วก็ยังมีพลังงานของ The Empress นะ เป็นพลังงานของผู้หญิงผู้ชายที่มีความ ใจเย็นนะ มีความรัก มีความเมตตา ต่อบุคคลรอบข้าง สังคมรอบข้าง แล้วก็มีสติ นะคะ ไหวพริบปฏิภาณนะ มีความมั่นคงนะ มีความเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ ในการสามารถที่จะใช้ ความรู้ความสามารถ อารมณ์นะ สติปัญญา ตัดสินแก้ไขปัญหาต่างๆนะ ด้วยตัวท่านเองนะ อย่างใจเย็นนะคะ แล้วก็สามารถที่จะเอาอยู่ด้วย นะคะ สามารถที่จะประคับประคองนะคะ ปัญหาต่างๆนะ ให้คลี่คลายไปในทิศทางที่ดีได้ แล้วก็ได้ไพ่เดอะซัน ไพ่เดอะซันเป็นไพ่แห่งความสำเร็จ นะคะ ไม่ว่าจะมีปัญหาเรื่องราวนะ ปัญหาทุกข์ร้อนใจ ปัญหาไม่สบายใจ ปัญหาการเงิน นะ สามารถที่จะไกล่เกลี่ย นะ แล้วก็ตกลง ใช้สติปัญญาในการพูดในการเจรจาในการต่อรอง นะคะ ทุกอย่างเป็นไปอย่างราบรื่น แล้วก็สำเร็จนะคะ เรามาดูไพ่ต่อมาซินะว่า ภายในเดือนมิถุนายนนี้นะคะ เหตุการณ์นะ เรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคนที่เกิดในวันอาทิตย์นะ เป็นเรื่องอะไร ได้ไพ่ The Temperance ได้ไพ่ Knight of Cups นะคะ ได้ไพ่สองคทา ได้ไพ่ Knight of Pentacles นะคะ แล้วก็ได้ไพ่ Knight of Wands นะคะ อาจจะมีโอกาสที่จะเดินทางไกลนะ ไปต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศ หรือว่านะไปบริหารจัดการงานที่ทำนะ โดยใช้ความรู้ความสามารถสติปัญญานะคะ ทำแล้วก็สามารถจะวางแผน หรือว่านะเจรจาตกลงต่อรองนะทำสัญญาต่างๆ ในเรื่องของธุรกิจการงานได้เป็นอย่างดี มีโอกาสที่เดินทางไกลหรือว่าเดินทางระยะใกล้ก็ได้นะคะ ก็เป็นเหตุปัจจัยให้คนที่เกิดในวันอาทิตย์นะคะ อาจจะต้องเอ่อขับรถขับรานะคะ ใช้ยานพาหนะต่างๆนะคะ เดินทาง เรามาดูนะคะ จะเป็นนะคะเรื่องราวหรือว่าเหตุการณ์ที่ทำให้คนที่เกิดในวันอาทิตย์นะคะ เป็นเรื่องราวดีนะ ประจำเดือนมิถุนายนนี้นะคะ ได้พบเจอสิ่งใดนะคะ The Judgment นะ ปัญหาต่างๆนะ ทุกอย่างจะคลี่คลายเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ ขอให้คนที่เกิดในวันอาทิตย์นะ บางคนท่านก็เหมือนกับว่ามีความเชื่อมั่นในตัวเองนะคะ ใช้เซนส์หรือว่าใช้สติปัญญาความรู้ความสามารถนะ ตกลงไกล่เกลี่ยนะคะ แล้วก็เป็น เป็นไปในทิศทางที่ดีด้วย ได้ไพ่หกคทาปิดท้ายนะคะ แม้จะเกิดปัญหาต่างๆนะ ความล่าช้าต่างๆ อุปสรรคต่างๆนะ ก็ไม่ได้มีผลทำให้กลุ่มคนที่เกิดในวันอาทิตย์นะคะ สะดุดเลยนะ แล้วก็เหมือนกับว่าสามารถจะตกลงไกล่เกลี่ยได้อย่างรวดเร็วด้วยนะคะ แล้วก็สามารถที่จะเหมือนกับว่าเออทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยนะ เป็นไปในทิศทางที่ดีนะ ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ธุรกิจการงานราบรื่นมีความสำเร็จนะ สำหรับคนที่เกิดในวันอาทิตย์ หรือว่าบางคนท่านนะ อาจจะเดินทางนะ ไปทำงานต่างจังหวัดต่างประเทศ หรือว่าบางคนท่านนะ มีโอกาสที่จะเปลี่ยนงานย้ายงานได้ด้วยนะคะ ก็ประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานนะ ธุรกิจการงานลงตัวได้ด้วยดีนะ โดดเด่นโดยเฉพาะคนที่เกิดในวันอาทิตย์ที่ไปสมัครงาน หรือว่าเดินทางไปทำงานต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะคะ เรามาดูในเรื่องของการเงินกันบ้างนะคะ ทิศทางของการเงินของคนที่เกิดในวันอาทิตย์ ทิศทางของการเงินนะคะ ของคนที่เกิดในวันอาทิตย์ประจำเดือนมิถุนายนนี้นะคะ เป็นไปในรูปแบบใดนะคะ ในเรื่องของการเงิน ไพ่อยากจะนำอะไร ในเรื่องของการเงิน The Strength นะคะ สามารถที่จะประคับประคองนะ หรือว่ามีโอกาสที่จะเหมือนกับ เออไปกินเลี้ยงนะ หรือว่าสังสรรค์ หรือว่า เหมือนมีรายได้นะคะ เข้ามาในรูปแบบของการที่ เอ่ออาจจะเป็นรายได้ที่ เอ่อเป็นเงินตกเบิก เป็นเงินโบนัส หรือว่ารายได้ที่เป็นอาชีพเสริมได้ด้วยนะคะ บางท่านก็มีโอกาสในเรื่องของความโชคดีอะนะคะ มีในเรื่องของค่าคอมมิชชั่น นะ ภายในเดือนนี้ด้วยนะคะ ก็ มั่นคงนะ แล้วก็เชื่อว่าคนที่เกิดในวันอาทิตย์นะ สามารถที่จะบริหารจัดการในเรื่องของการเงินของตัวเองได้เป็นอย่างดีนะ อาจจะมีโอกาสที่จะไปดื่มไปฉลองนะ ความสำเร็จให้กับในเรื่องของการงานธุรกิจการงาน หรือว่านะมีโอกาสที่เหมือนกับว่าดื่มเฉลิมฉลองให้กับคนที่แบบเหมือนสอบชิงทุน หรือว่าไปทำงานต่างประเทศได้ด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของความรัก ในเรื่องของความรักของคนที่เกิดในวันอาทิตย์นะ ดวงประจำเดือนมิถุนายนนี้เป็นอย่างไรกันบ้าง ความรักของคนที่เกิดในวันอาทิตย์นะสำหรับคนโสด เรามาดูกัน พลังงานของคนโสดเป็นอย่างไรนะคะ ในเรื่องของความรัก คนโสด The Strength คนโสดเป็นพลังงานของพ่อม่ายแม่ม่ายนะ แล้วก็สองเหรียญ แล้วก็ The Emperor นะคะ คนโสดมีพลังงานของการพูดคุยนะคะ การพบเจอพูดคุยนะ การติดต่อนะคะ ประสานงานหรือว่ามีโอกาสได้ทำความรู้จักนะ กับคนที่มีตำแหน่งใหญ่โตนะ หรือว่าอาจจะมีพ่อม่ายแม่ม่ายที่เคยผ่านการแต่งงานมาแล้วนะ มาพูดคุยนะ มาสื่อสารมาตกลงเจรจาหรือว่ามาฉอเลาะนะ มาจีบมาสานสัมพันธ์ได้ ฉะนั้นนะคะก็มีโอกาสที่จะได้พบปะพูดคุยนะคะ เปิดตัวเปิดใจนะคะ กับคนที่เอ่ออาจจะมีตำแหน่งงานที่ใหญ่โตนะ มี มีตำแหน่งงานที่แบบเป็นบอสใหญ่ เป็นหัวหน้างาน หรือว่าข้าราชการคนในเครื่องแบบ นะคะ มาจีบมาสานสัมพันธ์ด้วย หรือว่ามีพลังงานของคนเก่าๆนะ กลับมาวนเวียนในชีวิตได้ด้วยนะ สำหรับคนโสด เรามาดูพลังงานความรักความสัมพันธ์ของคนที่มีคู่กันบ้างนะคะ เผื่อจะมีคำแนะนำอะไรให้กับความรักของคนที่มีคู่ ของคนที่เกิดในวันอาทิตย์นะคะ ความรักของคนมีคู่ สำหรับคนที่เกิดในวันอาทิตย์ The High Priestess นะ พลังงานลึกลับ พลังงานรักซ้อนนะ คนมีคู่ พลังงาน Third Party รักสามเศร้านะ แล้วก็พลังงานของคนที่ลังเล นะคะ กับความสัมพันธ์ด้วยนะคะ ระวังนะคะ สำหรับคนมีคู่นะคะ ระวังพลังงานของความรักที่มันคลุมเครือ นะ ความรักที่อาจจะมีรักซ้อนด้วย นะคะ แล้วก็ความรักของคนที่เหมือนกับว่าเออมีพลังงานของคนที่ สร้างความ บาดหมางให้กันในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ เราอาจจะมีคนที่เขามีครอบครัวมารักมาชอบนะ มาสนใจ นะ แล้วก็เหมือนกับว่าเราก็อาจจะมีใจด้วย อย่างนี้ก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของการสร้างคู่กรรมนะคะ ร่วมกันด้วย หรือว่า เอ่อ แฟนของเรานะคะ อาจจะ ไปมีความรักความสัมพันธ์นะคะ ไปมีกิ๊กไปเป็นรักซ้อนนะคะ หรือว่าดึงมือที่สามเข้ามาในความสัมพันธ์ก็ระวังในเรื่องของความรักที่เป็นคู่เวรคู่กรรมกันด้วยนะคะ ถ้ามีปัญหายังคาราคาซังอยู่นะ ก็ยังเหมือนกับว่าจะมีการพูดคุยหรือว่าการเคลียร์การตกลงกันนะคะ ในที่สุดแล้วจะมีโอกาสที่จะไป เริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่นะคะ ถ้าหากมีรักซ้อนเข้ามาเนาะ เรามาดูซิว่าในเรื่องของคำเตือนนะคะ ภายในเดือนมิถุนายนนี้นะไพ่อยากจะเตือนอะไรคนที่เกิดในวันอาทิตย์นะคะ เป็นพลังงานรวมนะคะไพ่อยากจะเตือนในเรื่อง ในเรื่องของการเดินทาง ในเรื่องของการทำงาน ในเรื่องของการแสดงออกถึงความคิดนะ สติปัญญา หรือว่าในเรื่องของการที่ เอ่อ รายจ่ายต่างๆนะคะ สำหรับคนที่มีครอบครัว คนที่แต่งงานแล้ว คนที่มีบุตรนะคะ อาจจะมีรายจ่ายนะ ออกไปหรือว่า เหมือนกับเป็นรายจ่ายเกี่ยวเกี่ยวกับภายในครอบครัว เกี่ยวกับค่าบ้านค่ารถ นะต่างๆ ก็จะเหมือนกับว่าทำให้คนที่เกิดในวันอาทิตย์เนี่ย เหมือนจะต้องพยายามที่จะ ประคับประคองในเรื่องของรายจ่ายต่างๆด้วย ค่าใช้จ่ายต่างๆด้วยนะ อาจจะเป็นค่าใช้จ่าย บุตรหลานนะ หรือว่าอาจจะมีค่าใช้จ่ายในเรื่องของการขอความช่วยเหลือจากคนในครอบครัว คุณพ่อคุณแม่ นะคะ ครอบครัวของเรา แล้วก็เกิดเดอะมูนขึ้นมานะคะ จะต้องเหมือนกับว่าช่วยเหลือโดยที่จะไม่สามารถที่จะปฏิเสธได้ ฉะนั้นคนที่เกิดในวันอาทิตย์นะคะ อาจจะต้องนะเตรียมค่าใช้จ่ายต่างๆนะคะ รายจ่ายต่างๆ ไว้เป็นอย่างดี หรือว่า เอ่อ เก็บเงินออมนะคะ เพื่อรายจ่ายตรงนี้นะคะ จะได้ไม่เดือดร้อนในอนาคตข้างหน้าด้วยนะคะ เรามาดูซิว่านะคะ ในเรื่องของสุขภาพร่างกายของคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ประจำเดือนมิถุนายนเป็นอย่างไรนะคะ สุขภาพร่างกายเป็นอย่างไร ดูแลอะไรเป็นพิเศษ The The Death นะ เป็นไพ่ของในเรื่องของการดูแลในเรื่องของ เอ่อ ความเครียด นะคะ การคิดมากคิดเยอะนะคะ แล้วก็ดูแลในเรื่องของ อืม ภายในครอบครัว การการคิดมากคิดเยอะ การใช้คำพูดคำจานะคะ การพูดคุยนะคะ การใช้อารมณ์ความคิด นะคะ กับคนภายในครอบครัว แล้วก็ปิดท้ายด้วยไพ่ The Devil นะคะ มันเป็นในเรื่องของการที่แบบเหมือนอารมณ์ฉุนเฉียว อารมณ์โกรธ อารมณ์โมโห อารมณ์หงุดหงิด นะ อาจจะหงุดหงิดมาจากในเรื่องของงานนะคะ แล้วก็นะคะ มามาพูดมาคุยกับคนภายในครอบครัว แล้วก็อาจจะเกิดปัญหากัน นะ เกิดความเครียด เกิดความตึงเครียดภายในครอบครัว ฉะนั้นจะต้องระงับอารมณ์ นะคะ ยับยั้งสตินะคะ ให้มีสติปัญญา นะคะ แล้วก็พูดคุยนะคะ ด้วยอารมณ์ดี นะ ก็เรื่องภายในอย่านำออก ภายนอกอย่านำเข้า ฉะนั้นก็ระวังในเรื่องของ เอ่อ ความที่แบบเหมือนเรียกว่าความดันโลหิตด้วย นะคะ สำหรับคนที่เกิดในวันอาทิตย์ที่แบบเหมือนอายุมากแล้ว นะคะ ในในเรื่องของความเครียดด้วยนะคะ ระวังอารมณ์จะพุ่งปรี๊ดนะ ในเรื่องของการที่แบบ ใช้คำพูดนะที่ไม่น่ารักกับคนภายในครอบครัวนะ ก็ระวังตรงนี้ด้วย หรือว่าแม้กระทั่งใช้คำพูดไม่น่ารักนะกับเพื่อนร่วมงานกับบุคคลรอบข้างนะคะ ก็เป็นคำเตือน คลิปนี้เป็นคลิปการทำนายดวง นะของคนที่เกิดในวันอาทิตย์ประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ก็สามารถ เข้ามาคอมเมนต์รับพลังงานนะ ฟังเพื่อเป็นการนำทางเป็นแนวทาง ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ